มาเว้าถึงการเฮ็ดนานะครับสิเป็นนาดำนาข้าวหว่านข้าวผายก็ดีนะครับ ผมว่าแต่ละคนรู้ทฤษฎีกันหมดนะครับ แต่เหตุผลของแต่ละคนบ่คือกันนะครับสิเป็นเหตุผลอันนั้นนู่นนี่นั่นนะครับ องค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ สาเหตุ ของแต่ละคนสิบ่คือกันนะครับ แม้แต่พื้นที่ก็บ่คือกัน เอายกตัวอย่างคือนาผม <laughs> นะครับนาผมนาผมเป็นนาดอนหรือนาโคกนี่แหละครับ มันสิบ่เรียบมันสิบ่เสมอนะครับ มันสิบ่มันสิบ่ราบบ่เสมอ มันสิเป็นขั้นบันไดแล้วนะครับ มีคนถามผมนะครับว่า เป็นหยังไอ้ดำนาแล้วคือบ่เปล่งน้ำออกอ่าผมต้องบอกจั่งซี้นะครับ นาโคกนาดอนเนี่ยหญ้ามันแห้งนะครับ แล้วก็นาผมมันเก็บน้ำบ่ค่อยอยู่นะครับ ถ้าผมสิเปล่งน้ำออก ผมก็ย้านหญ้าเกิดนะครับ ผมก็ย้านหญ้าเกิดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปท่าน้ำฝน ก็บ่รู้จักว่าฝนสิตกยามใดนะครับ ถ้าเปล่งออกแล้วแม่นบ่ครับ ถ้า แห้ง ตลอดเนี่ยหญ้ามันก็สิเกิดได้นะครับหญ้ามันสิเกิดได้ซั่วฝนสิมาหญ้าก็สิยาวนะครับ มันก็มันก็สิจัดการหญ้ายาก นะครับ เหตุผลอันนี้คือเหตุผลของผม นะครับ แต่ว่า ข้อเสียนะครับ ผมเว้าถึงผมจะเว้าถึงข้อเสียนะครับ ข้อเสียที่ผม บ่เปล่งน้ำออกนะครับ ข้อเสียมีหลายอย่างครับหนึ่ง เมื่อฝนบ่ตกมา จักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเนาะครับ น้ำมันแห้งหมด ข้อเสียอันแรกก็คือ ข้าวผมเนี่ยมันสิอ่อนนะครับ เพราะว่ามันแช่น้ำมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ มันแช่น้ำมาเป็นอาทิตย์เนี่ย พอแต่น้ำแห้งหมดข้าวสิอ่อนนะครับสิล้มพับไปทางนั้นทางนี้นะครับ สอง หอยก็กินนะครับหอยกัด หอยก็กัด กะปูก็กัดนะครับ ก็เป็นเดิ่นเป็นเวิ้งเป็นอิหยังแล้วก็ ข้าวก็บ่แพร่นะครับ เพราะว่า ผมขังน้ำไว้ ข้าวก็บ่แพร่ข้าวก็บ่แข็งแรงนะครับ อีกะปูก็กัด บักหอยก็กัด นี่คือ ข้อเสียนะครับที่ผมบ่เอาน้ำออกนะครับ พอแต่ฝนมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พอแต่มีน้ำปุ๊บข้าวผมมันก็เลย ใบแช่น้ำนะครับ ก็มันต้องได้ซาวขึ้น ถ้าบ่ซาวขึ้นเนี่ย มันใบมันสิเปื่อยข้าวก็สิตายนะครับ สาเหตุอีกอันหนึ่งที่ผมบ่เอาน้ำออกก็คือ ผมบ่สามารถ จัดการน้ำออกน้ำเข้าได้ดังใจผมนะครับ ถ้าสมมติว่าผมเอาออกไปแล้วหญ้าเกิดคาข้อมือเนี่ย ถ้าผมสูบน้ำจากสามาใส่ปุ๊บ ถ้าฝนบ่ตกมาสมทบนะครับ หน้าผมเนี่ยแห้งงอบงอนะครับแห้งเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ผมมันเก็บมันเก็บน้ำบ่ใครอยู่นะครับ เก็บบ่อยู่ซะเลยล่ะ นอกจากฝนที่ตกห้วยแล้วก็มีน้ำไหลผ่านตลอดเนี่ยจะก็โอเคนะครับ มันก็สิโอเคอยู่นะครับ ถ้าผมสิสูบน้ำมาใส่ปุ๊บนะครับ มันสิแห้งหมดซ้ำร้อยหญ้าเกิดยาวเก่านะครับ บำรุงหญ้านะครับ แต่ละคนก็มีเหตุผลผลของแต่ละคนนะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันนะครับ การเฮ็ดนา มันก็อยู่กับพื้นที่นะครับ พื้นที่ของแต่ละคน เอ่อพื้นที่เพิ่นเป็นจั่งซี้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เพิ่นได้ผล พื้นที่อ่าทางนี้เพิ่นเป็นจั่งลักษณะนี้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้มันได้ผล มันก็เลยเว้ารวมๆแบบว่าเจ้าต้องเฮ็ดจั่งซี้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  มันก็เลยเว้าบ่ได้นะครับ ผมว่าทุกคนต้อง ผมว่าทุกคนเข้าใจนะครับ ทุกคนที่เฮ็ดนานี่เข้าใจนะครับ มันอยู่ที่กับพื้นที่นะครับว่าพื้นที่อ่านาผู้นั้นเป็นจั่งซั้นนาผู้นี้เป็นจั่งซี้นาผู้นี้จั่งซี้นะครับ อันนี้คือ เว้าถึง การเฮ็ดนานะครับ แล้วก็เว้าถึงข้อเสียของผมที่ผมบ่เอาน้ำออก นะครับ อันนี้เป็น อ่าส่วนตัวส่วนพื้นที่ของผมนะครับ ที่ผมออกมาบอกให้ฟังนะครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับที่รับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ เฮ็ดนาก็มันๆเข้าทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ